ก็จะเป็นวิดีโอ ที่จะไลฟ์ นะครับ ทุกคน ได้ยินผมไหมครับ น่าจะได้ยินนะ โอเคครับ ผมจะบอกทุกคน นะ ก็มีกรณีหลายกรณี ที่ผมออกมาพูดออกมา ชี้แจง หลายเรื่องหลายอย่าง ซึ่งตอนนั้นนะเป็นเกี่ยวกับ บุ๋ม ปนัดดา เพชร BenZ Racing ไซสนะเก่งลายพราง ต่างๆผมออกมาประจาน และผมออกมาบอก ทุกคน นะ ว่าพวกมันเป็นรักใหญ่ที่ขายยาเสพติด ก็มันหลายคนเนี่ย คิดว่า บังอ่ะ มันมั่ว มันโม้ มันโกหก พี่น้องชาวไทยทุกคนครับผมอยากให้พิจารณาเอาเอง คิดเอาเอง ก่อนที่เบนซ์ ยังไม่ได้โดนจับด้วยซ้ำครับผมออกมาพูด แล้วบอกทุกคน ว่ามันเป็นคนขายยาเสพติด แล้วมัน เอาเงินฟอกยาเสพติด ไปซื้อรถหรู แลมโบกินี่มา ไม่มีทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ไม่มีทะเบียน ตอนที่เขาประมูลราคา ทุกคนอาจจะเห็นไหมครับ ว่ามีกี่คันอะรถมอเตอร์ไซค์อะมีกี่คัน ที่เขาไปประมูลราคา แล้วคนที่ไอหัวท้องเนี่ยที่มาซื้อแต่ละรถ เพราะว่า เป็นพวกเดียวกัน นะครับ โอเค เช่นเป็นเพชรนภพา ที่เรียกตัวที่ยอมรับว่าเป็นเงินของยาเสพติด ที่ฟอกมานานแล้วนะครับ แต่ที่เขาเอาคืน 1.5 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนี้ มีมากกว่านี้ครับ ที่เพชรตอนนี้ ออกมา รับโฆษณาขายสินค้า แล้วก็ ขายสบู่ทางเฟซ มันไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ มันจำเป็นเพราะว่า มันจะตอบปปส.ปปส.ปปง หรือตำรวจหรือ ใครใครก็ตามมันจะตอบพวกมันยังไงว่าเงินเนี้ยเอามาจากไหน ที่เป็นเงินยาเสพติด ผมบอกแล้ว ว่าผมมีหลักฐาน เกี่ยวกับแต่ละคน ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่ขาย ฟอกเงินรับซื้อ ที่เป็นสาย ผมรู้หมด และผมบอกไหม ผมบอกว่าเพชรเบน แมนไทยเรซิ่ง บ่งปนดา แล้วก็เก่งลายพลางพวกมัน เป็นคนที่หัวเดียวกับไซสนะ นะครับ แล้วไม่มีใครเชื่อไม่มีใครแบบ คิดจะแค่แบบ ด่า พูด กับพวกที่เป็นต่างชาติเนี่ย ไซสนะเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนไทย มันมาจากลาวมาขายยาในประเทศไทย แล้วคนไทยเนี่ย คนไทยอ่ะที่มีเสียงชื่อมีแบบศิลปินมีแบบแสดงนักแสดงละครแบบยังเก่ง ผมบอกว่าพวกมันเป็นคนขายยาเสพติด อีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่เคยเปิดให้ใครฟังใครรับรู้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้บุ๋ม แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคนไทยทุกคนต้องได้รับรู้ความจริง เพราะว่าตอนนั้นนะผมบอกว่าเบนมันขายยาเสพติดแต่ไม่มีใครเชื่อพอหลังผ่านมา มันได้โดนจับไหมได้ แต่มันทำประกันตัววางเงิน500,000ออกมาอันนี้เป็นอีกส่วน แต่มันได้โดนจับ อย่างเช่นของไอ้เพชร แต่ดูไปนะครับตอนนี้ต่อไปก็จะมีอีกคนที่นักลอง เป็นชื่อ อะไรก็ไม่รู้แต่ ผมยาวๆชอบมัดหัวอย่างนี้ ต่อไปก็จะเป็นมันนั่นแหละครับ เพราะว่ามันเป็นคน หัวเดียวกับไอ้ไซสนะขายยาเสพติด ต่อไปก็จะเป็นของมันนั่นแหละครับ หลังจากนี้ ก็จะเป็นบุ๋ม ที่ตัดต่อของไซสนะที่ไอพูดไปในรายการของมันแต่มันบอกว่ามันไม่ตัดต่อที่มันตัดต่อครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นความจริงที่ผม ไม่อยากพูดไม่อยากทำเพราะทำผมลองทำกับพวกเด็กนักเรียน พวกผู้หญิงที่ผมคบมาผมลองทำว่า คนไทยจะคิดยังไงเกี่ยวกับนี้ ออกมาพูดว่าไอ้บังนี่ไม่แมนเลยว่ะเอามาประจานผู้หญิงคนนี้คนโน้นบังเนี่ยไม่แมนเลย โอเคครับ ผมก็เลยโอเค อย่างไอ้ ผู้หญิงปวส ที่อ้มควายผมเนี่ยที่ผมเอาไปประจานมันไม่มีใครแบบชอบเลยมีไปกด report แล้วก็ให้แบบลบไปเลยแค่นั้นอ่ะ ผมกับไอ้บุ๋ม ใครเป็น กิ๊กกันผมไม่ได้ถือว่าเป็นแฟนกันแต่เป็น กิ๊กกันเพราะว่ามันมีแฟนแล้วแต่เรา เป็นกิ๊กกัน ได้ไปที่บ้านของเขาได้ไปที่แบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบเนี้ย แต่มันเป็นคนที่ ชอบเด็กตั้งนานแล้ว แต่ไอ้ เพชรเนี่ย ก็เจอผม เบนก็เจอ มันมีการพูดคุยกัน ทีนี้ ไอ้ผมไม่รู้ ว่าผมคุณเป็นยังไง แต่พอหลังไป ผ่านไปเวลา นิดนึง คุณทำแสดง ออกรายการอะไรแบบนี้ได้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอที่จะไปซื้อรถหรูอะไรแพงเยอะขนาดนี้เลยเหรอไม่ ตอนเนี้ยแค่เบนกับเพชรสองคนโดน ต่อไป ก็จะเป็นบุ๋ม แล้วก็คนต่อไปก็จะแมนไทยเรซิ่ง คนต่อไปก็จะเป็นเก่งลายพรางไอ้เก่งลายพรางเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วว่ามันเข้าคุกอยู่ได้ มันเข้าได้มันสบาย เพราะว่ามันขี้คุกไง มันก็เป็นคุณขี้คุก มันติดคุกได้สบายสบายเลย ผมมีหลักฐานมีคลิปมีอะไรโผเรียบร้อยอ่ะมีแบบทุกอย่างพร้อม แต่ผมบอกทุกคน ว่าพวกมันเป็นรายใหญ่ขายยาเสพติดในประเทศไทย ไปดูรายการ ไปดูโทรทัศน์ ไปดูไอ้บุ๋ม ที่ถ่ายรูปวิดีโอนี้ บอกเลยนะ คนบุ๋มปนัดดา เพชรนภพา กับ BenZ Racing แมนไทยเรซิ่ง แล้วก็เก่งลายพราง จะอยากทำอะไรสนุกสนานก็ทำไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าไม่มีเวลาอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวได้ไปแดกเข้าในคุกนอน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 ในคุกอะ <laughs> คิดว่าจะรอดเหรอ ไม่ ผมอันนี้ยังไม่ได้ให้หลักฐานอะไรไปมากมาย เดี๋ยวจะต้องมี อีกเยอะกว่านี้อีก <laughs> เป็นยังไง ฮะ <laughs> เป็นยังไงไอ้สัตว์ หัวควาย เหยียดแม่ง มึง ขายอะไรเกี่ยวกับบิ๊กไบค์แค่นั้น <laughs> มึงก็มีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอไอ้สัตว์หัวโง่ ตอนนั้นกูนั่งกับมึงละกูบอกมึงไอ้แบงค์ มึง ควรที่จะคิดดีๆก่อนที่จะทำนะการฟอกเงินอะไรแบบนี้ การขายยาเสพติดเนี่ย ไม่มีวันรอดหรอก หนีไปได้หนีไปได้ก็โอเค เป็นเรื่องที่หลอกตาตัวเอง มันก็ไม่เชื่อกูไอ้สัตว์ ไอ้แพทอีเหี้ยไอ้กะหรี่ <laughs> เป็นยังไง <laughs> กูรับว่ามึง <laughs> กูรับพวกมึง เดี๋ยว กูจะเอาเข้าไปให้ในคุกนะ แต่เข้า เดี๋ยวเข้าในคุกไม่อร่อย มันไม่อร่อยมันไม่มีรสชาติ มันเปรี้ยวเปรี้ยวแปลกๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวครูจะเอาไปให้ แรกคราวในครึกเลยนะครับ <laughs> อีกะลีอีบุ๋ม <laughs> มึงคิดว่า มึงไปแจ้ง <laughs> กูจะได้โดนจับเหรอไอ้สัตว์ <laughs> ไม่เป็นไร บอกแล้ว ว่าพวกดาราเนี่ย มีอีกหลายคนที่การขายยาเสพติด โทรทัศน์อมรินทร์ ไอ้เฮียเนี่ยมันพูดไม่รู้เรื่องมันพูดไม่ถูกไอ้สัตว์ ไอ้นักข่าวอมรินทร์เนี่ยที่มันออกมาพูด มันพูดก็ไม่ถูก ผมบอกว่าพวกมันขายยาขายยาขายยามีหลักฐานเอาไปให้ตำรวจดูเอาไปให้ตำรวจดูไม่มีใครเชื่อ ตอนนี้เป็นอย่างไรครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรครับ อ่ะ ตอนนี้เป็นยังไง ก็มันขายยาเสพติด ขายยาเสพติดมีเงินยาเสพติดทั้งนั้น ไม่มีเงินที่จะมาจากทางแสดงอะไรแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้ เลยการ โทรทัศน์ไหนก็ตาม ไม่รับเพชรณภพา มาเข้ารายการของเขา เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเด็กที่ขายยาเสพติดไม่มีใครเอาหรอกครับ ไอ้เบนก็มันเป็นอย่างนี้แหละครับ2 วันก่อนมันถ่ายรูปเมียมันถ่ายรูปลงมันนั่งพื้นกินถั่ว ในคุกก็ห้องคล้ายๆนั่นแหละ สะอาด ไอ้เพชร กระเบน บุ๋ม แล้วก็แมน เก่งลายพลางมันรู้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะบอกนะ ว่าจะเข้าไปในเรือนจำมันจะเป็นอย่างไร โอเค วันแรกที่จะเข้าไปประตูใหญ่ ก็จะมีหน้าต่างนั่งหน้าต่าง แก้ผ้า ให้หมด เขาจะเปิดตูดเปิดทีเปิดนุ่มเปิดอะไรดูเปิดหมดเลย เขาจะดู ทีนี้พอเขาดูเสร็จ เขา จะให้คนนั่งแถว นั่งแถวเขียนชื่ออะไรลงไปเสร็จแล้ว ทีนี้เขาจะทำอะไรต่อ เขาก็ให้ตรวจ ร่างกายตรวจร่างกายเสร็จแล้ว ห้ามใส่เสื้อผ้านะ ห้าม อย่าใส่เสื้อผ้าเลยไม่ให้ใส่เสื้อผ้าเขา โอเค หลังจากนั้น เขาจะให้ทำอะไรต่อ เขา จะพาพวกคนให้ใส่ชุดในคุก ที่แต่งตัวหล่อๆที่สวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่เข้าไปในคุกใส่ไม่ได้แล้ว ไอ้เบนเนี่ยมันต้องโดนเอาตูดแน่นอนในคุกมึงระวังไว้ มึงโดนแน่นอน5 ปีหรือ10 ปีเนี่ยที่เข้าไปในคุกเนี่ยมึงโดนเย็ดตูดแน่นอน เข้าใจเปล่า เพชร กูสงสารมึง ไอ้เพชร มึงอยากให้กูช่วยมึง ทักมาหากูส่วนตัวเดี๋ยวกูช่วยให้ ไม่ก็มึงเข้าไปในคุกเนี่ย โดนเอาหีแน่นอน เดี๋ยว จะจำคำหนึ่งคำนี้ได้มันไอ้บุ๋มพูดบ่อยหีแหก พี่น้องชาวไทยทุกคน ผมบอกแล้ว ไว้พวกดาราเนี่ย พวกมันที่ผมออกมาชี้แจงพูดพวกมันมีการขายยาเสพติดแล้วไม่มีใครเชื่อตอนนี้เป็นยังไง สองคน ตำรวจยืนยัน ได้แล้วว่าสองคนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการขายยาเสพติด เหลือกี่คน ผมยาวๆลงเพลง ผมยาวๆมันใครมีออกเขาด้วยนิดนึง แล้วก็ไอ้บุ๋มมึงจะโดนแน่นอนมึง เรื่องหลักฐานของมึงเนี่ยกูจะเอาไปให้ตำรวจเองนะ มึงเข้าใจเปล่า มึงจะเจอแน่นอน ดาทักมาส่วนตัวเลย miss you too ดาทักมาส่วนตัวบุ๋ม มึงจะเจอแน่นอน มึงก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุก ไอ้เพชรก็ต้องเข้าไปไอ้บุ๋มก็ต้องเข้าไปไอ้เพชรนภพา ไอ้ยาโอ้โบในนั้นต้องเอา อมริตาสวัสดีครับอมริตา ทุกคนนะครับคนไทยชาวไทยพี่น้องทุกคนครับ ผมไม่ได้อะไรกับใครเลยไม่ได้อะไรกับใครประชาชนไทยใครเลยครับผมไม่ได้เกลียดใครไม่ได้ไปอะไรกับใครแต่ที่ผมออกมาพูดด่าพวกดังดาราเนี่ยเพราะว่าคุณโจรในประเทศไทยเยอะๆผมมาโหตรงนี้ ว่าพวกมัน เนี่ย ขายยาเสพติดก็ขายไป แต่ผมอยากให้ ช่วย ช่วยคนจนที่ไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรที่อยู่ มีการขายยาเสพติดตั้งเงินหลักล้าน หลักพันล้านอ่ะ แค่เอาเงินนิดเดียวเนี่ยไปช่วยเขาอ่ะไม่เห็นตั้งเป็นอะไรเลยแต่ตอนนี้เป็นยังไงอ่ะ โดนยึดไปกี่ล้าน86 ล้าน ยาไอซ์โดนจับไปตั้งกี่กิโล280 กิโล ไอ้แพ็คมันเอาเงินคืนให้ตำรวจเท่าไหร่ 1.5 ล้านแต่มันไม่ใช่จริงๆมากกว่านี้ เพชร ให้กู เอาเลขที่บัญชีที่การโอนเงินเข้าเงินบัญชีเนี่ยให้ประจานไหม อยากให้ก็ทำให้เลย เอาเปล่า เอาเปล่า ฮะ เอาเปล่าไปนะเอาเปล่า มันมีการเอาเงินเข้าบัญชีคนนี้เอาเงินไปเข้าบัญชีคนโน้น เยอะเยอะแยะ คิดว่าตำรวจจะตามไม่ทันไม่ใช่แล้ว เงินเข้าบัญชีคนนี้แล้วจากคนนั้นเข้าบัญชีคนไหนตำรวจต้องดูอย่างนี้ ตำรวจก็มีสายจริงแต่ผมเนี่ยเคยเป็นสายตำรวจมานาน ผมเคยเป็นสายตำรวจมานาน ถึงผมบอกไง ว่าพวกมันเนี่ยพวกไอ้ดาราเนี่ยเป็นการขายยาเสพติดเท่านั้น ที่พวกมันไม่โดนจับทุกวันนี้เพราะว่าพวกมันเอาเงินไปแบ่งให้กับตำรวจที่เหี้ยเหี้ย พวกมันเนี่ยเอาเงินไปแบ่งให้ตำรวจที่เหี้ยเหี้ยในประเทศไทย ตำรวจเนี่ยเหี้ยจริง ตำรวจดีๆก็มีน้อยมาก นิดเดียวนิดเดียวนี่ ตำรวจดีๆเนี่ยนิดเดียว แต่ตำรวจที่เหี้ยสดเนี่ยตำรวจที่น่าสนตีน ตำรวจที่เป็นลูกกะหรี่ลูกหมาเนี่ยเยอะมาก ตำรวจไทยที่เป็นเหี้ยเยอะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่จับพวกมันตั้งนานไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตำรวจ กูบอกกี่ครั้ง ตำรวจไทยเหี้ยนี่ไม่จับ เพราะอะไรอ่ะ เพราะพวกมัน ได้เงินแดก จากพวกดาราก็ไม่จับ ผู้พ่วงกับ ผบ.ตร.ก็โลเตใครก็ได้เงินก็จับก็เอาไปแดกเงินไงก็ไม่จับปล่อย แล้วมีการเก็บเงินเป็นทุกเดือนครับ ตำรวจเนี่ยไปเก็บเงินจากพวกดังๆพวกดาราเนี่ยพวกที่มีการธุรกิจอะไรเยอะๆใหญ่ๆก็มีการเก็บเงินจากพวกมัน ทุกเดือน ทุกเดือนเขาไปเก็บเงิน ตำรวจที่เหี้ยเหี้ยเนี่ยไปเก็บเงินทุกเดือน กูถามหน่อยพวกมึงไม่มีเงินเหรอ ไอ้พวกมึงนี่ออกมาทำงานเนี่ยตั้งด่านไอ้เหี้ยตั้งด่านมั่วซั่วเนี่ยไม่ได้เงินเหรอไอ้เหี้ย ประชาชนลำบากจะตายอยู่แล้วพวกมึง มีน้ำใจบ้างไหมอ่ะคนไทยด้วยกันนะมีน้ำใจบ้างไหมอ่ะ เอาน้ำใจมาเถอะ ไปช่วยพี่น้องประชาชนไทยของตัวเองเถอะ ไอ้เหี้ยตั้งด่านมั่วซั่วไอ้สัตว์ และเอาเงินจากพวกดาราแล้วก็ยัดปากเหี้ยเอาไปยัดหีพวกแม่มึงไอ้สัตว์ พวกไอ้ดาราเนี่ยเพชรกับบุ๋มกับเบน ทำไมทุกวันนี้ไม่โดนจับเพราะอะไรล่ะครับไซสนะไม่โดนจับพวกมันก็ไม่โดนจับไขอยู่ได้เหี้ย นั่นแหละเป็นอย่างนี้แหละครับ ที่ผมโมโห ที่ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบการทำงานของตำรวจไทยเพราะไอ้ตำรวจไทยเนี่ยไอ้เหี้ย เป็นลูกหมาจริง ผมไม่โอเคกับการทำงานของตำรวจไทยสักนิดนึง กฎหมายก็น่าสนตีน เอากฎหมายเหี้ยเหี้ยเข้ามา กฎหมายที่ควรที่จะเอาเข้ามาเนี่ยไม่เห็นใครเอามาสักทีเลย นายกมนตรีเป็นภาษาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไอ้หน้าลิงมันก็ออกมาพูดคำหยาบด่ากับพวกนักข่าวพวกประชาชนไอ้เหี้ยมึงอ่ะใช้ความคิดเดียสัตว์มึงคิดว่ามึงโมโหใช้อารมณ์กับพวกประชาชนกับพวกนักข่าวมึงก็โอเคเลยล่ะไอ้หาควายไอ้หา กูรำคาญไอ้สัตว์ กูบอกตั้งกี่ครั้งว่าพวกดาราเนี่ยเป็นการขายยาเสพติดแต่ผมโมโหนิดนึงของประชาชนไทยที่ไม่เชื่อทำไมไม่เชื่อผมบอกแล้วว่าพวกมันขายยาเพราะว่าผมรู้ผมอยู่กับพวกมันมาเกือบ 5-6 ปี ผมอยู่กับไอ้เพชรไอ้เบนพวกมันเนี่ยผมรู้จักมันมาเกือบ6 ปี ผมรู้จักนิสัยมันดี มันมีจุดไหนไหนบ้างที่มันขายยามันมีเงินเก็บไว้มันมีปืนเก็บไว้ผมรู้จักหมด แต่ผมโมโหทำไมไม่เชื่อครับทำไมไม่เอาอันนี้ให้ไปประจาน จะอยากให้บังกลับ ไปที่ นั่นแหละ อยากให้ผมไปที่โรงพักไหนก็ได้ เรียกทุกนักเขาเลยทุกคน เรียกเลยเรียกให้มาเลย ผมจะไป แล้วผมจะยอมรับแล้วผมจะเอาหลักฐานไปให้ ผมจะดูว่าพวกตำรวจเนี่ยไปทำอะไรกับพวกมันได้ อ้างได้ว่าอ้างนี้อ้างโน้นไอ้เหี้ยพวกตำรวจเนี่ยหลอกตาประชาชนยังเก่งสัตว์ ทำงานไม่เก่งแต่หลอกตาประชาชนยังเก่งไอ้เหี้ยตำรวจ วันนี้ผมขอแค่นี้ครับ ลองดูผลก่อนไปเรื่อยๆครับ ผลต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ผลต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะโดนไปเรื่อยๆครับนะวันนี้ขอแค่นี้เดี๋ยวต่อไปดาราอีกเยอะหลายคนจะออกมานะครับ ดาราอีกหลายคนจะออกมาเพราะว่าตำรวจหาตัวแค่2คน เพชรกับเบนต่อไปก็จะมีบุ๋มกับอีกคนต่อไปครับ สวัสดีครับขอโทษที่พูดอะไรที่แรงเกินไปนะครับแต่ผมบอกนะความจริงก็ตำรวจไทยเหี้ยกฎหมายก็เหี้ยนะครับสวัสดีครับ